วันนี้ก็จะมาเริ่มแกะนะครับ หลังจากวันจันทร์เราแกะไปละ คราวนี้จะมาวัน ศุกร์เออวันอังคารเราแกะไปแล้วแล้วนี้เรามาวันศุกร์ เริ่มแกะไปครับ อันนี้จะมีทุกเครื่องแล้ว ดูเครื่องสองวันนะครับ สองวัน ดูนะฮะ อันนี้คือวันวันศุกร์นะครับ วันเสาร์อาทิตย์หนึ่งวัน อันนี้จะอยู่ในฝั่งของเครื่องอบ เชิญครับ มา อันนี้จะเริ่มเครื่องซักนะ ครั้งที่แล้วเราไม่ได้แกะให้ดู เพราะเราแกะไว้ก่อน นะครับ ตอนนี้ก็ แล้วก็จะมาอีกฝั่ง อันนี้ฝั่งเครื่องของขายสินค้าและของเล่น อันนี้ซักอีกฝั่งหนึ่ง นะ อันนี้เป็นเครื่องขนาด สิบจุดห้า กิโล อืม เป็นเครื่องเล็กสำหรับการแยกผ้าสีผ้าขาวนะฮะ เครื่องนี้ อันนี้ก็เลยใกล้เต็มแล้ว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง ฮาร์ดเมาส์นะครับ ซักผ้ารวมบนฝั่งนู้น เป็นฝั่ง ร้านนี้จะมีเครื่องซักทั้งหมดสิบเครื่องนะครับ เครื่องอบเจ็ดเครื่อง จะเป็นร้านขนาดกลาง เป็นร้านที่ไม่ใหญ่มาก ของเรานะครับ นี่ครับ นี่เรามาดูสองวันนะครับ นี่คือสองวัน อันนี้เป็นถังน้ำแข็งขนาดกลาง